ป้ายหมายเลขบ้านมาจาก จีน <laughs> สั่งเอาตัวหนังสือสีทอง เอาตัวเลขสีทอง <laughs> ได้มาดำปี๋เลยจ้ะ มันเป็นประมาณนี้ละจ้ะ ของที่สั่งมาจากจีนจะไม่ค่อยได้ตามที่เราสั่งสักเท่าไหร่ แต่ราคามันถูก ก็เลยพากันสั่งอยู่นั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยจะมาหาวิธีแก้ไขจ้ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ไม่รู้จะแก้ไขได้ไหม ก็ไปซื้อสเปรย์สีทองมา แล้วก็จะตัดตามรูปเนี่ยจ้ะ แล้วก็พ่นสเปรย์เอา ตอนนี้ก็มาติดเทปจ้ะ เป็นเทปสำหรับไว้ใช้ยามจะทาสีอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ มันเป็นออกเป็นเหมือนผ้าๆนิดนึง ไม่รู้ว่าภาษาไทยจะเรียกว่าอะไร เทปกาว เอามาแปะ มันลอกง่ายจ้ะ เอาไว้ พี่อ้วนเอาไว้ใช้เวลาแกทาสีอะไรแล้วไม่อยากให้สีเลอะอะไรเงี้ย แกก็จะเอาเทปอันเนี้ยไปติดไว้ แล้วทีนี้ก็มาตัดจ้ะ ตรงนี้ตัวอักษรมันใหญ่ก็ไม่ต้องแรงเงา ก็เอามือลูบๆให้มันขึ้นตามรูปตามร่องนะจ๊ะ แล้วก็เอาคัตเตอร์กรีด กรีดไปตามนี้ แต่ว่าปัญหาคือเวลาเรากรีดฝั่งหนึ่งไปแล้ว พอไปกรีดอีกฝั่งหนึ่งอะ มันไม่มีความตึงแล้วไง มันก็เลยทำให้กรีดยากอยู่ ไอ้ตรงเลข 3นี่มันก็โค้งเยอะ ถ้าเวลาเรากรีดข้างหนึ่งไปแล้วมันจะตก <laughs> กะไอ้แผ่นเทปเนี่ยจ้ะ มันจะตกลงไปในร่องแล้วมันจะไม่ตึง มันดึงขึ้นมาไม่ได้ ก็เลยตัดเป็นท่อนๆไป ไม่ให้มันขาดซะทีเดียว อันเจ้าของก็ใช้เวลานานอยู่จ้ะ แล้วก็มาทำภาพให้มันเร็วขึ้น ปรากฏว่าเวียนหัวพอสมควร <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยตัวหนังสือน้อยๆนี่ โอ้ย หนักใจว่าจะตัดยังไง จนบ่นให้แฟนแหละว่า สั่งไปแล้ว มันไม่ได้ตามที่สั่งน่ะ เธอก็ต้องแจ้งเขากลับคืนไปนะ แกก็บอก Jag orkar inte แกจะใช้คำพูดนี้ประจำเลย ฉันไม่ไหวอ่ะ ฉันทำไม่ไหวอะไรเงี้ย คือทำไม่ไหวแล้วมันมายุ่งยากฉันไหมเนี่ย ก็ทะเลาะกันไปหน่อยหนึ่ง เราก็งอน เราก็เดินหนีไปเลย ให้ทำเอง งั้นก็มาทำเอง สักหน่อยเขาก็ไปง้อมาให้ ทำให้หน่อยเถอะ <laughs> ทำให้หน่อยเถอะ เดี๋ยวจะแจ้งเขาไปว่าเขาส่งมาผิด สั่งไปเป็นตัวหนังสือสีทอง แต่เขาส่งมาผิดอะไรเงี้ย พอแกแจ้งไปเขาก็แจ้งกลับคืนมาจ้ะว่าไม่ต้องส่งกลับคืนนะ ไม่ต้องส่งกลับคืน แล้วส่งอันใหม่มา เขาจ่ายตังค์คืนให้ เขาคืนตังค์ให้ 50 โครน แต่ไปซื้อสีมานะ 100 โครน <laughs> ยังขาดทุนอยู่จ้ะ แล้วแถมต้องมาเหนื่อยอีกไหม อันนี้จะเป็นตัวแอจ้ะ ภาษาสวีเดน เป็นตัวสระแอ เป็นตัว A แล้วมีจุดสองจุดข้างบนนี่เป็นตัวแอ ถ้ามีจุดแค่จุดเดียวนี่เป็นตัว O ก็เขาก็จะมีสระเขาอยู่จ้ะ O Ä Ö ก็มี3ตัว O Ä Ö ตัว Ö ก็จะเป็นตัวกลมๆ ตัว O แหละจ้ะ <coughs> เออภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรตัว O เหรอเนาะตัว O แล้วก็มีจุดข้างบน2จุดน่ะจะเป็นตัว Ö เสร็จแล้ว คราวนี้ก็พ่นสี Herregud.
Ska vara
Brun.
guld ska det vara.
บอกว่ามันจะเป็นสีทอง แห้งแล้ว ดูซิว่าจะเป็นยังไง <laughs> มีความลุ้นระทึกเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จแล้วสวยไหมคะ Hemvägen ชื่อเคลียร์ บ้าน ชื่อบ้าน Hemvägen ถนนเฮมถนนบ้านจ้ะ <laughs> ชื่อแปลออกมาเป็นไทยแล้วก็แปลว่าถนนบ้าน Hem แปลว่าบ้าน vägen แปลว่าถนน ถนนบ้านหมายเลข23ค่ะ แล้วจ้ะป้าย หมายเลขบ้าน จริงๆแค่หมายเลขบ้านก็พอจ้ะ ดูสีมันจะทึบไปหน่อยเนาะ ตัดกันกับสีเทาของโรงจอดรถ บ้านเลขที่23ค่ะ สวยไหม ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า